ไอ้โดนเพื่อนล้อไม่เท่าไหร่หรอกแต่โดนครูล้อครูเขาเรียกว่าไอ้หลังไอ้หลังจองมึงคิดตัวเดี๋ยวเรียกคุณครูเขาเรียกแบบเนี้ยแล้วกูก็มีชื่อไงไอ้เจ้าคือมึงเข้าใจป่ะแบบอารมณ์แบบเราไม่ต้องการชื่อนั้นน่ะเข้าใจป่ะอันนี้คือผมจะเป็นนักปฏิวัติสำหรับลูกครึ่งนะใครที่เป็นลูกครึ่งหรือว่ามีเชื้อชาติฝรั่งเนี่ยเราจะปฏิวัติพร้อมกันนะคุณผู้ชมเราจะไม่ให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็สืบต่อถึงลูกหลานเรานะ ขอเตรียมเสียงก่อนพร้อมแล้วพร้อมแล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้ผมโตนนะวันนี้จะมาสาระที่ซีเรียสนิดหน่อยมึงรู้ไหมเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรเลยผมฟังกูเสียงไงวะเนี่ย โหล
อะไร
โหลไม่ตอบกูละคือวันเนี้ยไอ้เรื่องที่ผมจะมาคุยเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับคือเมื่อวานเนี่ยผมฝันถึงช่วงประมาณป สามนะเออแล้วมันก็มีเรื่องหนึ่งนึกเข้ามาในหัวผมก็คือเกี่ยวกับการโดนเรียกว่าไอ้หลังนะคือจริงๆอ่ะผมไม่รู้หรอกคนอื่นจะเป็นยังไงกับการโดนเรียกว่าหลังแต่ผมไม่ชอบนะคุณผู้ชมมึงชอบไหมเล็กมึงบอกมาดิ
ไม่มีใครเคย
สัตว์นี่มันไม่เคยได้สาระเหี้ยจากมึงสักทีเนี่ย
ไม่มีใครเคยเรียกกูนะปกติ
เอาดิไม่ไม่เคยเลยเหรอ
เออ
มึงนี่โชคดีนะเพราะว่ากูไปโรงเรียนใหม่ทีไรกูโดนเรียกตลอดแต่ไอตอนไปอุทยานไม่ไม่จำจำไม่ได้เลยว่าโดนหรือเปล่าแต่น่าจะน่าจะไม่โดนนะตอนไปที่นั่นน่าจะไม่โดนแต่ว่าตอนที่กูเรียนที่โรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดอะหรือว่าโรงเรียนเมืองเจ็ดนี่แหละเคยโดนอยู่ไอโดนเพื่อนล้อไม่เท่าไหร่หรอกแต่โดนครูล้อครูเขาเรียกว่าไอหลังไอหลังจองมึงคิดตัวเดี๋ยวเรียกคุณครูเขาเรียกแบบเนี้ยแล้วกูก็มีชื่อไงไอ้เจ้าคือมึงเข้าใจป่ะแบบอารมณ์แบบเราไม่ต้องการชื่อนั้นน่ะเข้าใจป่ะอันนี้คือผมจะเป็นนักปฏิวัติสำหรับลูกครึ่งนะใครที่เป็นลูกครึ่งหรือว่ามีเชื้อชาติฝรั่งเนี่ยเราจะปฏิวัติพร้อมกันนะคุณผู้ชมเราจะไม่ให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็สืบต่อถึงลูกหลานเรานะฮะ
ไอ้หลัง ไอ้หลัง เดียว ที่กูไม่แคร์คนที่เรียกว่าไอ้หลังใช่ไหมมึงรู้จักเคยเรียนเรียนทันครูรถไหม
ไม่เรียน
เรียนทันครูรถทุกคนไหม
ครูครูครูไหนวะ
ครูรถอะตอนปสี่มึงเข้ามาแล้วแหละ
อ้าวเคยแสดงว่ากูทำอ๋อครูสอนไอ้
เออ อะ
ครูสอนประวัติประ
สังคมอะ เออครูสอนสังคมดิ
ประวัติศาสตร์อะไรนี่ อ้าวไอ้เหี้ยกูจำเป็นคนเรื่องไงวะเออแต่ จำได้อยู่มีมีครูคนหนึ่งแก่ๆเป็นผู้หญิงแก่ๆอ่าเขาเขาเขาคุยอะไรมึงวะ
เออ ที่เกษียณเคยมีคนไปล้อกูว่าไอ้หลังใช่ไหมแล้วกูก็ไปบอกครูแล้วครูก็บอกว่าล้อก็ช่างมันดีไอ้ฝรั่งขี้นกใช่ไหมล้ออย่างนี้ใช่ปะครูเขาก็บอกว่าให้มันล้อไปเลยหากินยากของแพงฝรั่งขี้นกอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่คิดงั้นเลยกูเดือดร้อนนะเดี๋ยวสัตว์คือเข้าใจก็แบบคือกูไม่ต้องการชื่อนั้นอ่ะกูไม่รู้หรอกคนอื่นอะไรไง
ครูเขาบอกว่าสงสัยมันสงสัยมันเรียกมันคงไม่เคยกินมั้งฝรั่งขี้นกอ่ะครูบอกเงี้ย
ไอ้เหี้ยใครจะไปกินอะไรสัตว์แม่งเพื่อนขี้น้องอยู่กันแหละ
มันเป็นชื่อ
มันเป็นชื่อใครกูไม่รู้อะแต่กูไม่ต้องการอะไอ้เหี้ยคือมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ว่า
เอาไม่เคย กินหรอมันมันเป็นฝรั่งมันเป็นผลไม้นะมึง
ฝรั่งอะเคยกิน
แพงอะแพงด้วยนะ ฝรั่งขี้นกอ่ะ
เคยกิน มีเหรอ
ใช่ใช่มันเป็นชื่อฝรั่งขี้นก
อ๋อคือเป็นผลไม้ฝรั่งอะนะไม่เคย
กูก็เคยกิน กิน อร่อยมากแพงด้วยขายโลนึงตั้งสี่ห้าร้อย
ไอ้เหี้ยแสดงว่าโชคดีนะเนี่ยไอ้สัตว์ถ้ามึงบอกกูก่อนหน้านี้นี่กูนี่กูน่าจะไม่ worry นะแต่จริงอะถ้าพูดตามความจริงนะอย่าอย่าไปพูดกับใครเลยว่าไอ้ฝรั่งไอ้หลังเนี่ยคือตอนกูไปโรงเรียนใหม่ๆอะไอ้เหี้ยกูเข้าใจหรอว่ากูไม่มีชื่อพวกมึงมึงเรียกชื่อกูไอ้เหี้ยแต่กูชื่อลีโอมึงเรียกกูก็ได้ไอ้เหี้ยคือแม่งเรียกกูไอ้หลังไอ้หลังถ้าแบบถ้ามึงเรียกกูไอ้ไอ้หนุ่มไอ้น้องอย่างเงี้ยยังพอเข้าใจไงเข้าใจปะ
กูเคยเรียกมึงไอ้หลังปะ
ใครจะไปจำได้แค่กูมึงเจอมาสี่ปีอะแต่ว่าไม่น่าจะเคยนะเพราะมึงก็เป็นฝรั่งกูไอสัตว์เรียกมึงมึงเรียกกูก็เหมือนก็เหมือนมึงเรียกตัวเองไงไอ้เหี้ยคือเป็นฝรั่งสองหน่อแต่จริงกูก็ไม่คิดนะว่าหน้ากูเหมือนคนฝรั่งขนาดนั้นนี่แค่อาจจะแบบ
ไอ้หลัง
แค่ตั้งโด่งนิดเดียวมึงดูมึงดูดั้งกูดิเนี่ยแค่ดั้งแค่ดั้งกูโด่งกูดูมันขนาดนั้นเลย
นั่งเหมือนคนบูดอ่ะ
เออไอ้เหี้ยหมูชิบหายเลยคือ ผมไม่อยากให้ใครเขาไปเรียกไม่อยากให้คนไทยไปเรียกคนอื่นว่าฝรั่งทั้งที่เขาอาจจะไม่ชอบอย่างพ่อผมเนี่ยตอนที่พ่อผมไปที่แรกๆอ่ะแม่กูก็ไปเรียกพ่อกูหัวล้านพอพ่อกูหัวล้านไงแล้วแม่กูก็อธิบายฟังว่าคำว่าหัวล้านมันแปลว่าหัวที่ไม่มีผมใช่ไหมเออนั่นแหละตลกตลกไอ้เหี้ยตลกแล้วทีเนี้ยแล้วแล้วคนไทยส่วนใหญ่นะแต่พ่อกูไม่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 ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วใช่ปะไม่ใช่ปะก็ใช่ใช่แล้วแหละไอ้เหี้ยเออกูรู้อยู่แล้วแหละเออแต่คือพ่อผมเนี่ยเคยมาเล่าให้ฟังว่าตอนไปแรกๆอ่ะคนอื่นคนอื่นคนไทยนั่นแหละเขาจะเรียกเขาว่าฝรั่ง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 มาฝรั่งมาแล้วเนี่ยเขาจะพูดอย่างนี้ใช่ปะแต่พ่อกูจำได้ว่าโดนเรียกว่าฝรั่งเพราะแล้วพ่อกูแบบไม่ค่อยชอบอ่ะเพราะว่าแต่ก่อนพ่อกูไม่รู้ไงว่ามันแปลว่าอะไร
<laughs> แล้วพ่อ แล้วพ่ออะไร เออ
แต่ถ้าเรียกกันจริงๆคำว่าฝรั่งเนี่ยน่าจะไปดูจากช่อง Point View มานะคุณผู้ชมมันแปลว่า มันเป็นภาษาที่เพี้ยนมานั่นแหละเออผมก็จะมาช่วยกันปฏิวัตินะให้ทุกคนเลิกเรียกนะเลิกเรียกทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่คำที่สวยหรอกนะคำว่าฝรั่งอะคือผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาจะคิดว่าคำว่าฝรั่งเนี่ยเป็นการชมเชยหรือว่าเป็นการอะไรนะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเลยแล้วก็น่าจะมีหลายคนที่ไม่ค่อยชอบนะอย่างเงี้ยมันก็น่าจะมีอยู่แหละเออเพราะว่าโดนเรียกเนี่ยอย่างตอนผมอยู่ปสามเนี่ย มันทักที่อะไรมาไม่ทักมาชอบไปค่ะไอ้เหี้ยเป็นคนเป็นส้นตีนเลยคือผมอัดในกล้องหน้าแล้วผมก็สามารถมองได้เป็นแนวเฉียงใช่ป่ะเออแล้วทีเนี้ยตอนอยู่ปสามที่โรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดอันนี้กูพูดได้นะแล้วก็มีคุณครูคนหนึ่งมันมาเรียกผมไอ้ฝรั่งดองมันเรียกกูอย่างเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วคือแบบไอ้เหี้ยคือกูก็ไม่ชอบ
อะไรนะฝรั่งอะไรนะ
ฝรั่งดองไอ้เหี้ยแม่งแม่งเรียกกูไอ้สัตว์แม่งเรียกกูทั้งปีได้ไอ้ชิบหายไอ้เหี้ยมึงอย่าตลกไอ้สัตว์กูโคตรแบบไอ้เหี้ยกูโคตรเศร้าอ่ะแล้วประเด็นคือคุณครูเรียกใช่ไหมพอครูเรียกปุ๊บไอ้เหี้ยแล้วนักเรียนทุกคนในนั้นแม่งก็เรียกแล้วปสามกูจำได้ว่าคนอย่างเยอะ คือต้องบอกผมว่าโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดเนี่ยมึงไม่ต้องสงสัยทำไมกูถึงถือตะเกียบกูเพิ่งแดกไอ้เหี้ยนี้เสร็จกูก็เลยมานั่งเล่นนี่แหละอย่างคือต้องบอกผมว่าไอ้โรงเรียนเมืองเมืองพัทยาเจ็ดเนี่ยมันเป็นโรงเรียนที่ใหญ่คือมันไม่เหมือนโรงเรียนอุทยานที่ผมเคยเรียนมาเพราะว่า
โรงเรียนขี้บูรี่ค่ะเนาะ
ไม่เชิงนั้นน่ะแต่ว่าห้องที่กูไปเจออะพวก
ครูแก่ไหมครูแก่ไหมครูที่เรียก
แกไอ้เหี้ยไอ้ผู้ผู้หญิงนั่นน่ะไอ้สัตว์แม่งใส่แว่นอ้วนๆไอ้เหี้ยกลับย้อนกลับไปแล้วกูไปตบแล้วไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยแม่งแล้วแม่งล้อกูอะ
แก่แก่ แก่แก่บ้างมึงเตือนไหมตอนมันเรียกอ่ะ
ไม่ไม่ ห้าสิบจะ เราเราละไอ้สัตว์กูไม่ได้จังเลยอ่ะไอ้เหี้ยถ้าเออไอ้เหี้ยกูน่าจะเรียกอีแกไอ้เหี้ยคือต้องว่า
มึงมึง มึงเตือนไหมเวลามันเรียก
อีแกไอ้เหี้ยมาสอนวิชากูจำไม่ได้แล้วว่าครูสอนอะไรแต่ว่าฮะ
มึงเคืองไหม เคืองมันไหมเวลามันเรียกมึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เคืองเขาก็เรียกปกติเขาเขาเขาคงคิดว่าเออกูโอเคกับชื่อนี้แต่จริงๆไม่โอเคนะไม่จิตใจไม่โอเคคือกูมีชื่อไอ้เหี้ยกูชื่อซาเบริโอมึงเรียกกูก็ได้ไอ้เหี้ยแม่
มึงไม่ไปบอกแม่มึงมึงไม่ไปบอกแม่มึงอะเดี๋ยวแม่มึงก็ไปตบไง
ไม่อะแม่กูคิดว่าไม่ไม่เสียเวลาเลยเรื่องพวกนี้หรอกคือกูก็ตอนนั้นตอนนั้นกูไม่ได้รู้สึกอะไรอะแต่แค่รู้สึกไม่ชอบเพราะว่าคือถ้าคุณครูเรียกอะอันเนี้ยมันหนักแล้วแล้วประเด็นคือนักเรียนทุกคนในห้องแม่งก็เรียกตามกูจนคือกูต้องขึ้นป สี่ อะแม่งถึงจะเลิกเรียกกูว่าฝรั่งฝรั่งฝรั่งดองฝรั่งแต่ฝรั่งขี้นกกูไม่โดนนะกูโดนแต่ฝรั่งดองไม่ใช่แล้วคุณครูแม่งเรียกกูพอคุณครูเรียกกูปุ๊บนักเรียนแม่งก็เรียกตาม แล้วรู้สึกแบบกูโดนมาสองโรงสองสองสามโรงเรียนอะจำได้อยู่ว่าตอนเรียนอยู่ บ้านอำเภอเป็นโรงเรียนหนึ่งอันนี้น่าจะเอ่ยชื่อได้อยู่อันนี้ก็อันนี้โดนเพื่อนล้ออย่างเดียวคุณครูไม่ได้ล้ออันนี้คุณครูดีอยู่
คืออะไรล่ะมึงไม่รู้หรอกว่าความตายคืออะไรอะแต่ที่มึงรู้อะคือว่าแม่มึงยังนอนอยู่ข้างๆมึงเสมอเนี่ยอาจจะเป็นคำบอกเล่าของมึงที่ยังไม่รู้ว่าความตายเป็นยังไงและแม่แต่รับรู้ได้แค่ว่าแม่มึงอะยังอยู่ตรงนี้แม่ไม่ได้หายไปไหนแต่มึงก็อาจจะสงสัยในสิ่งที่เปลี่ยนไปของแม่มึงเองได้แค่อยู่ข้างๆแม่ไม่หายไปไหนหรอก
เขาเจอเหี้ยอะไร คือจริงๆกูก็ทำใจไม่ได้กูจะเป็นถ้าจริงๆผมก็ทำใจไม่ได้แหละถ้าวันหนึ่งผมต้องเสียผู้ปกครองไปนะเพราะว่าไอ้แค่ชีวิตกูเกิดมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาถึงวันเนี้ยกูก็อยู่กับพ่อกับแม่มาตลอดอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดแหละเพราะชีวิตผมจะมีช่วงหนึ่งที่ว่าได้ไปอยู่กับยายนะเพราะว่าเหมือนแบบอยู่กับแม่แล้วแบบเหมือนแบบ มันยากที่อธิบายว่ะผมก็ไม่เข้าใจกันนะทำไมตอนนั้นผมถึงเลือกที่จะไปอยู่กับยายแล้วก็อยู่ต่อชลบุรีแล้วแหละเออผมก็ยังงงกับตัวเองกันนะก็อยู่กับแม่ก็อยู่ได้แหละผมก็ไม่ได้อะไรแล้วแหละมันเคยแยกออกจากแม่ไหม แบบไม่ได้อยู่กับแม่
เคย
ตอนไหนตอนไหน
เคยตั้งแต่เด็กเลยอะจนกูอายุเจ็ดขวบ
แล้วตอนตอนตอนนั้นอยู่กับใครอยู่กับยายเหรอ
เออกูอยู่กับยาย
ไอ้เหี้ย story คล้ายๆกันเลยแต่ว่าผมจะเปลี่ยนจากตอนเจ็ดขวบตอนตอนเจ็ดขวบยังอยู่กับแม่อยู่
กูอยู่กับแม่ตอนนั้นพออายุประมาณสองขวบใช่ไหมแล้วแม่ก็ไปทำงานแล้วกูก็มาอยู่กับยายจนกูอายุเจ็ดขวบแล้วแม่ก็มารับไปอยู่
อ่ามาหน่อย อ๋อจะเป็นอย่างนั้นใช่ปะแล้วมันก็อยู่ตั้งแต่เจ็ดจนถึงสิบห้าใช่ปะก็แปดปี
อืม
เอ้ยแปดปะวะ เออแปดปี
อืมประมาณแปดปี
กูตอนเด็กๆกูก็อยู่กับแม่นั่นแหละแต่ว่าส่วนมากพ่อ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 เป็นคนเลี้ยงกูมากกว่าคือเลี้ยงทั้งกูแล้วก็พี่สาวแหละ เออแม่งก็ ก็ไม่รู้อะไรอ่ะแต่ถ้าวันหนึ่งสมมติถ้ากูต้องเสียแม่กูไปหรือว่า เสียคนในครอบครัวไปกูคงทำใจไม่ได้ แต่มันก็ต้องทำใจได้เลยเพราะเรื่องนั้นก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเออประมาณนี้แหละเป็นบ่นนะผมแค่ขอโทษอีกรอบแล้วกันอย่าไปหาเรียกใครว่าฝรั่งหรือว่าอะไรนะคนที่คุณไปเรียกเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเออเขาโอเคกับชื่อนี้แล้วแต่มึงอย่าคิดอย่างนั้นสิเอาไว้ประมาณนี้แหละนั่งบ่นชิวๆนะวันนี้ผมก็เล็กไปแล้วอย่าลืมไปสแปมเฟซที่ชื่อเล็กด้วยนะ